แถลงได้ชัดเจน ในการสืบสวนครั้งนี้ นอกจากทางตำรวจของเราจะทำงานอย่างหนักแล้ว ทางตำรวจของเราก็ได้พลเมืองดีอย่างเธอคนนี้ ช่วยทำให้คดีจบลง ได้โดยไม่มีการสูญเสียมากกว่าที่ควรเป็น ส่วนเรื่องคำถามที่ว่าชื่อจริงของเธอมีชื่อว่าอะไร ชื่อของเธอคือธีรรัตน์กิติสิริ
กิติสิริ
และแน่นอน เธอมีนามสกุลเดียวกับผม เพราะเธอคือลูกชายเพียงคนเดียวของผม
ท่านจะบอกว่าลูกเพียงคนเดียวของท่านเป็นผู้หญิงข้ามเพศ งั้นเหรอคะ
ในครั้งแรกที่ผมได้รู้ว่าลูกชายเพียงคนเดียวของผม นั้นแตกต่างจากคนอื่น ผมทั้งโกรธทั้งเกลียด ทั้งสับสน โทษทุกอย่าง โดยเฉพาะภรรยาของผม ในวันที่อำนาจและความก้าวหน้าของผมบังตา จนผมยอมทิ้งสองสิ่งที่สำคัญที่สุดของผมไป และเมื่อเวลาผ่านไป ผมก็ได้รู้ความจริง ว่าสิ่งที่ผมมีมันว่างเปล่าแค่ไหน อำนาจที่มีอยู่ไม่แม้จะรักให้ภรรยามีชีวิต หรือไม่แม้แต่จะขอคืนคำว่าพ่อจากลูกเพียงคนเดียวได้
เพราะลูกท่านมีส่วนช่วยในการคลี่คลายคดี ท่านจึงตัดสินใจออกมาเปิดเผยความจริงใช่ไหมครับ
ไม่แปลกที่ใครจะคิดแบบนั้น เพราะด้วยเหตุนี้ ผมจึงจะมาขอลาออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุด หลังจากจบการแถลงคดีในวันนี้เป็นต้นไป และผมขอส่งต่อนโยบายในการดูแลทุกข์สุขของประชาชน ไม่ว่าประชาชนคนไหนจะเป็นใคร อยู่ตรงไหน เพศอะไร ทุกคนล้วนจะมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอย่างมีความสุข และปลอดภัย โดยจะต้องไม่มีใครถูกทิ้งให้โดดเดี่ยว หรือเจ็บปวดกับความไม่ยุติธรรมเพียงลำพัง และนั่นก็คือหน้าที่ของตำรวจทุกนาย ขอจบการแถลงคดีเพียงเท่านี้ หากมีคำถามเพิ่มเติม โปรดแจ้งที่ร้อยเวรขอบคุณครับ
คุณคิดว่ามันพอเหรอ คุณคิดว่ามันมากพอที่จะชดใช้ในสิ่งที่ฉันกับแม่เจอได้เหรอ ไม่เลย ไม่เลยคุณเอกฉันไม่เคยเกลียดคุณน้อยลงเลย ไม่เคยสักครั้ง แล้วก็จะไม่มีวันนั้น ฉันไม่มีวันให้อภัยกับคนอย่างคุณ
ดีแล้วล่ะ ลูกโตมาได้ดีขนาดนี้ เป็นคนที่เก่งขนาดนี้ โดยไม่ต้องมีพ่ออยู่ข้างเลยด้วยซ้ำถึงรู้ว่ามันจะสายไปแล้ว รู้ว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะพูดออกมา แต่ก็พ่อขอโทษนะ และลูกก็โตมาได้สวยเหมือนแม่เขาไม่มีผิดเลย
งานกันเหมือนเดิม ชีวิตมันก็ต้องเดินต่อ ปากท้องก็ต้องกินนะเนาะแต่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 ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คงจะเป็นใหญ่อีฟ ได้เดบิวต์เป็นนักเต้นคนใหม่ของบาร์เรา บอกเลยท่าเต้นชะเนี้ สับสับสับ หมับหมับหมับ มองอะไรพวกนี้ไปซ้อมสิเว้ย ส่วนคนต่อไปเนี่ยก็คงจะเป็นไอ้แจ็คมันก็พิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่าตัวเองน่ะบริสุทธิ์มันก็ปรับตัวปรับใจ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องตามให้ดอกไม้ใครแล้วนะเพราะเดี๋ยวนี้มีคนมาให้ดอกไม้แทนแล้ว และที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุด queen ของ Red Carpet ก็คือ อีเจ๊เขาหา queen ไม่ได้หาอาม่า
พูดถึงควีนมันก็ต้องซีนฉันหรือเปล่า โอเค และควีนของ Red Carpet นั่นก็คือ แอลลี่
เจ๊สอนคะฉันว่าคืนนี้เนี่ยเราส่งดอกไม้กันแบบนี้ดีกว่าไหมคะ
เอาสิแอลลีวะเลยเจ๊ก็ว่าเลย
แหม ไม่เห็นหัวเจ้าของบ้านกันแล้วมั้ง
โอ้ยเจ๊แก่แล้ว พักบ้าง ปล่อยให้สาวๆเนี่ยเขาทำงานกันไปเนาะ
มาเจ๊มานั่งที่บาร์นี่มา
ไม่ต้องกูเดินเองได้
โอ้หนูก็เหมือนกันแอลลี่ถ้างานลากมันเหนื่อยไปก็บอกจะได้มีเวลาไปทำงานหลวงไง
โอ้ยเจ๊เขาก็พูดไปเรื่อย ไม่ได้สนใจพวกเราจริงๆหรอ
แหม ที่พูดงี้คือน้อยใจว่างั้น
อีสอนมัวแต่เมานะ งานการไม่ทำหน้าห้องฉันก็ไม่เช็ดแล้วลูกเด็กแค่นั้น ดูนี่มองอะไรกันอีกสามชั่วโมงชนฉันแล้วไปซ้อมกันมานี่นะ ว้าวของหลวงมา
ไม่นึกเลยนะเนี่ยว่าคุณจะมาที่นี่ถูกด้วย
โอ้คุณมาถึงก็ประชดกันเลยเหรอ มีเรื่องให้คุณช่วยไม่ใช่สายสืบ
ยากหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่ยาก ฉันไม่ทำนะ
ฆาตกรต่อเนื่องอ่ะนี่ก็ปาไปศพที่สามแล้วมันชอบทิ้งเป็นพวกสัญลักษณ์แปลกๆเหมือนเป็นพวกคำกลอนหรือราศีอะไรพวกเนี้ย เอาคุณจะไปไหนอ่ะ
ไปหาคนร้ายสิว่ายืนแบบเนี้ยจะหาคนร้ายได้ไหมล่ะ
ไปทำไมอ่ะ ไม่ต้องไปหาคนร้ายหรอก หาคนรักดีกว่า เดี๋ยว ก็คง อดีตผบฝากมาให้อ่ะ
ของแม่ฉันเองอะ ไม่คิดว่าเขาจะเก็บเอาไว้
ท่านไม่ฝากขอบคุณไหม
ถ้าเขาอยากได้ยิน ก็ให้เขามาพูดเองสิ
ได้ งั้นเดี๋ยวผมบอกเขาให้ ทุกคนครับ แล้วก็แอลลี่ ผมมีอะไรอยากจะบอกครับ ได้เป็นตัวเองดังใจเราความฝัน ผ่านจากความชอกช้ำด้วยหัวใจที่ไม่สไหว
ได้เป็นตัวเองแบบนี้ภูมิใจใช่ไหม สุดท้ายแล้วโลกรับรู้ว่าฉันเป็นใคร
ให้มันเป็นโลกสวยงามที่
ให้มันเป็นโลกสวยงา มที่ ใครก็ใฝ่และฝัน
ใครก็ใฝ่และฝัน ขจัดความเศร้าและความไม่เท่ากัน
จากความเศร้าและความไม่เท่ากัน ไม่มันมาทำร้ายเธอถึงใครจะ
ไม่มันมาทำร้ายเธอ ถึงใครจะว่านินทาแต่ฉันมั่นใจจะเป็นแบบนี้ใช่เรื่องราวความสวยและความเซ็กซี่ใช่มันไม่เป็นกุญแจ โลกสวยงามที่ใครก็ใฝ่และฝันขจัดความเศร้าและความไม่เท่ากันไม่มันมาทำร้ายเธอถึงใครจะว่านินทาแต่ฉันมั่นใจจะเป็นแบบนี้ใช่เรื่องราวความสวยและความเซ็กซี่ใช่มันไม่เป็นกุญแจ
ขอเสียงปรบมือให้กับแดนเซอร์สาวสวยของเรากันค่ะ สี่สาวนักแสดง ตะวันฉายเจนนิเฟอร์และฟอนค่ะ เจ๊เพชรเจ๊สอนและแจ็คแห่งแรดคาร์เพต และ แอลลี่ ขอเสียงปรบ ทีมค่ะสำหรับเหล่านักแสดงนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีทีมงานเบื้องหลังค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมโปรดิวเซอร์ ทีม backstage ทีม costume และ makeup artist ทีม พี อาร์ เอ อี ทีม art ไทย อยากเรียนเชิญสเตจนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ และรวมถึงศิลปินที่อยู่ด้านใน ทีมเขียนเพลง ละครเพลงนะคะหัวใจสำคัญก็คือเพลงค่ะ มีทีมเขียนเพลงแล้วก็ต้องมี ทีมเขียนบท และ ผู้กำกับท่าเต้นโทรนา มีผู้กำกับท่าเต้นแล้วก็ต้องมีผู้กำกับการแสดง บุรินทร์และอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง นอกจากนี้นะคะเรายังมีทีมเพื่อนเรานะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมนักดนตรีจากเพื่อนๆเอกดุริยางคศิลป์สากลและชมรม เอ ซี บี Street Hopper ขอเสียงปรบมือให้กับคุณครูพี่นักศึกค่ะรุ่นพี่ที่น่ารักของเรา มาเล่นเปียโนให้ทุกๆปีเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีม Light and Sound และทีม โอ บี ดี ดี ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆ staff เดินสวนและขาย merchandise ค่ะ เป็นน้องๆนิเทศนะคะ จากรุ่นห้าและรุ่นหกมาหน้าเวทีเลยค่ะ อันนี้เป็นโปรเจกต์หลักของพี่รุ่นสี่นะคะ ก็จะมีน้องๆจากรุ่นห้าและก็รุ่นหกมาช่วย support พี่ๆด้วย และที่สำคัญทางขวามือของท่านผู้ชมค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการค่ะ โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ บริษัทบัวหลวงเฮอร์เบิ จำกัดผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม บริษัท Eco Force Thailand จำกัดค่ะนำเข้าและส่งออกท่อลำเลียงของเหลว บริษัทคาเกคอสเมติกจำกัด การท่าเรือแห่งประเทศไทยบัสไทยแลนด์โบเบเกอรี่พรนารี สมาคมผู้ปกครองและครูและสมาคมศิษย์เก่าค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านผู้อำนวยการของเราค่ะ ที่รับฟังและให้โอกาสพวกเราในการนำเสนอผลงานชิ้นนี้ค่ะ ขอขอบคุณคุณครูของพวกเราทุกๆท่านค่ะ ที่ช่วยเหลือ แล้วก็ support พวกเราทุกคนนะคะร่วมสร้างพื้นที่แห่งความเท่าเทียมไปด้วยกันนะคะ ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกทุกทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้าใจนะคะที่พวกเราในสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำนะคะ ขอขอบคุณจากใจ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพวกเขาค่ะ ในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะได้ขึ้นถ่ายภาพร่วมกับเด็กๆค่ะขอเรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวรอทีมนักดนตรีสักครู่หนึ่งนะคะ นักดนตรีกำลังออกมานะคะ และในโอกาสนี้นะคะ หลังจากถ่ายภาพแล้วนะคะ ต้องขออนุญาตท่านผู้อำนวยการนะคะได้กล่าวอะไรถึงโปรเจกต์นี้นะคะให้